3
อะไรอ่ะ
2 1ฮึบแง้ว <laughs> ทุกคนผี
อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเป็นหลุมด้วย
อะ ผีพุ่งมาจากศพเอ้ยลงศพฮึบ
เอ๊ะ
Surprise, motherfucker.
ฮึบ เฮ้ยทุกคนกล่องอะไรอะใครเอากล่องมาวางตรงนี้นะฮะกล่องอะไรไหนดูซิเอ้าแล้วกล่องอะไรไม่เห็นมีเลยใครปาอะไรใส่อะเฮ้ยเฮ้ย
ว้าวตายอีกแล้ว
โดนนานาฆ่า
มีคนโดนหลอกกล่องไม่เห็นมีอะไรเลยเห็นปะมีคนเชื่อด้วยหรอเนี่ยโอ้ไม่คิดเลยจะมีคนเชื่อโอ้ไปเชื่อแบบกับดักโง่ๆอย่างนี้ได้ไงนะ
เฮ้ย นานา โอ้ โห
คนเชื่อนี่เขาต้องแบบยังไงนะ
แรงมาก โอ้
โอ้ย
ได้เดี๋ยวก็เจอกันนะนานาถ้าฟังอยู่อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยุงกัดโอ้ย
โอเคมาแล้วครับทุกคนผมแปลงร่างเป็นสตีฟนะครับแต่ว่าเป็นสตีฟแบบผีนะเป็นสตีฟหลอนๆเลยนะครับทุกคนโดยผม game mode หนึ่งเลยนะครับจะไปแก้แค้นนานาคืนนะครับทุกคนก็แบบจากคลิปที่แล้วนะครับมีคนคอมเมนต์มาแบบว่าอยากให้ผมแกล้งแบบหลอนๆไม่เอาฮาแบบนี้มันก็มีฮาแบบแต่แบบอยากหลอนๆนะส่วนใหญ่ครับทุกคนผมก็แกล้งแบบหลอนๆให้เลยนะครับทำตามคอมเมนต์ที่ทุกคนบอกนี่เอาแบบหลอนๆเลยนะครับน่ากลัวน่ากลัวนะโอเคถ้าชอบคลิปแบบแนวฮ่าฮ่าหลอนๆน่ากลัวไปแก้แค้นนานาเนี่ยทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ถึงสัก 1,500 ไลค์เลยนะครับทุกคนโอเคแล้วก็ใครมีตัวอะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัวเนี่ยลองคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับเผื่อคลิปหน้าเนี่ยจะไปแก้แค้นนานาคืนนะครับทุกคนโอเคกดไลค์ให้ถึง 1,500 ไลค์แล้วไปดูคลิปกันเลยเย้นี่ครับทุกคน
นี่ไม่คิดว่าพี่นนท์จะเชื่อแบบกับดักแบบเมื่อกี้นะคะโอ้โห
คนร้าย โอ้โหกับดักโง่ๆผมโดนหลอก
โอ้ก็ไปเชื่อใจกล่องเนาะกล่องมันตั้งของมันดีๆนะคะ
โอ้โหเอ้ย
เห็นไหม บอกแล้วว่าแบบมันต้องมีคนมาแบบเปิดกล่องแน่นอน
ถ้าผมวางกล่องไปล่ะ แล้วบอกตอนไหนนานา
โอเค
ได
วันนี้เรามากับ
้ทุกคน
shader นะคะทุกคน
นี่เอา
ใช่เป็น shader ที่แบบไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนะคะก็ไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่
วางกล่อง ดักไว้ก่อนครับนานาจะเดินมาทางไหนเฮ้ยอย่าเดินมั่วสินานาอย่าเดินมั่ว
อ่ะ ตอนนี้
ตรงนี้กัน
มากับ skin น้องเมดด้วยนะคะนี่ทุกคนคิดถึง skin น้องเมดกันไหมยังไม่มีเวลาไปทำหมี
ฮึบ ฮึบ นี่ ทุกครับ เอาเฮ้ยตกใจหมดโอ้โหนึกว่าเจออะไรครับทุก
เอ๊ะวิ่งตามมาทำไมอะ
คนครับอย่างนี้กันเราจะวางนี้เรียนครับ
จะกินเบอร์รี่หรือว่าอะไรอะ
มา
ตกใจหมด
นานา นานาไม่เห็นเหรอ
อ๋อ โหแสงแดดมันแยงตา
เฮ้ย ไม่เห็นจริงดิ
สุดๆไปเลยเดี๋ยวนะตอนนี้ในตัวเรามี
นี่
ยาพิษ
นี่
ตัวอะไรตีอะ
เอาแล้วเอาแล้วทุกคนเอาไป redstone ครับโยนเหมือนเลือดแล้วกัน
ไม่ใช่ ไม่เห็นมีหมีสักตัว ตัวอะไรหรือตัวอะไร
เฮ้ยนานาไม่เห็นได้ไงวะปึ๊บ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 โอ้โห
คิดไปเองมั้ง โอเคคือตอนนี้ในตัวเรามี
เฮ้ยหนีผมทุกทางเลยนานา
ยา สองอย่างนี้นะคะก็คือเป็นยา damage กับซึ่งเผื่อว่าเราเจอตัวอะไรอันตรายนะคะแล้วก็ให้ปาใส่มัน
เอาตรงนี้ก็ได้นะก็เดินมาแล้วอะ ตรงนี้ ทีครับทุกคน นานาเห็นหรือยัง
อันนี้เป็นทะเลแฮะเอาไงดีอุ๊ยนั่นอะไรอ่ะ
ไม่เห็นเลยเออเห็นแล้วเห็นแล้วทุกคนกล่อง
ทำไมมีหลายจุดอ่ะ
ทุกคนครับนานาเห็นกล่องแล้วเห็นกล่องแล้ว
อ๋อ นี่มัน
กล่อง
เบคอน
เปิดสิเปิดรอยนานาเปิดนะครับป้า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 
เอ๊ะ โอ้เอาเฮ้ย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 เอาชิบหาย โดนคิวโดนฆ่าโดยสตีฟ
อ้าวแล้ว
สตีฟ
ใช่ครับ
บ้าหรือเปล่าวะ
นี่ครับทุกคน
มือเฉยเอาแล้วของหายหมดเลยสตีฟอะไร
สตีฟหลอนๆโดนแน่
สตีฟจะมาเล่นด้วยกันได้ไงงงไม่ใช่เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะเดินมาเฮ้ย
เฮ้ยทุกคน
<laughs> ทุกคน
ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ผีสตีฟ
เดี๋ยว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 หายไปแล้วเฮ้ยมันคือตัวอะไรอ่ะ
ผีสตีฟ นี่คือสตีฟแบบซากศพนะครับนี่
แต่เห็นไม่ชัดอ่ะ เหมือนซอมบี้เลยเฮ้ยนี่ไง
จะวิ่งเร็วๆนะครับ3 2 1
ทุกคนอะไรอ่ะ
อ้าวโดนซอมบี้ตีหลังเดี๋ยวผมจะวิ่งเลยนะทุกคนให้มันน่ากลัวนะให้แบบน่ากลัวน่ากลัวเลยนะครับทุกคน
เฮ้ย สตีฟเหรอ ใส่เสื้อเหมือนสตีฟอยู่นะ แต่ว่า ดูฟันน้องดิเมื่อกี้เห็นปะ
อุ้ยโอ้โหฟันน้องด้วย
ฟันน่ากลัวมากนั่นไงมาอีกแล้ว
เฮ้ย เห็นเปล่าฮึบเงียบ
เฮ้ยจะตายเฮ้ย
<laughs> ไม่ได้หมาวิ่งวิ่งวิ่ง
ใช่ไหมเห็นเหมือนทะลุตัวเราไปเลยอะทุกคนเรากลัว
เอ้า
เราตายกับซอมบี้
เอ้า นานาตายอยู่ไหน
หนีได้ไหม
นานาอยู่ไหนเอ่ยเฮ้ยวิ่งไม่ได้ครับ
ชิ่งเลยแล้วกัน น่ากลัวขนาดนี้
ฮึบนี่นี่
เฮ้ยอะไรอะ
ทุกคน
เฮ้ยมัน
ฮึบฮึบ
ทำไมเร็วจังเลยอะ
นี่นี่นี่
อุ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเร็วเกินไป
อะไรวะเนี่ยทุกคนมันเร็วมากเลยทุกคนเห็นปะ
นานาอยู่ไหนวะ
นั่นไงโดนกัดมาเหรอ
วิ่งมาสิ ฮึบ
มันจะวิ่ง
<laughs> อยู่วิ่งไป
ฉากเมื่อกี้น่ากลัวจริงมันทะลุมาเลยอะทุกคน
<laughs> อยู่วิ่งไปชนหน้าเอ้ยทุกคนหลอนหน้าหลอนหน้าฮึบ
ทุกคน เฮ้ย
ว้าย เมื่อคุณโดน
ออกเกมเลยได้ไหมไม่อยู่ละดูหน้าตามันซะก่อน
โอเค เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมทำหลุมศพดีกว่าหลุมศพนี่ครับเราจะทำหลุมศพนะครับทุกคนอย่างนี้
หน้าตามัน อย่างกับแบบ
ผมทำหลุมศพไม่ค่อยเป็นครับ
เรื่องนั้นอะมัธยมซอมบี้
เอ้ยมัธยมซอมบี้ได้เหรอ
อารมณ์เหมือนแบบ
นี่ครับทุกคน
คือมันเป็นแบบโดนซอมบี้กัดแล้วมันกลายเป็นซอมบี้เองหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ว่าออกแนวซอมบี้เลยนะคะเมื่อกี้
โอเคอย่างนี้แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ
น่ากลัวเวอร์
โอเคมาอย่างนี้นะครับทุกคนถ้านานามาเจอใช่ป่ะเดี๋ยวผมจะนี่
ของหายหมดแล้วไงประเด็น
มา
อุ้ย
เอาแล้ว
ทำไมจู่ๆวาร์ปแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
หลุมศพเฮ้ยทุกคนนานาจะเจออะไร
อุ้ยเนื้อไก่
ทุกคนเดี๋ยวผมจะทำเอฟเฟกต์ตัวเองครับ
อุ้ยทำไมตรงนี้มีไก่ไก่ตายเต็มเลย
จำบูทให้ตัวเองนะ 10 ร้อยพันหมื่น 255 ทูนี่ครับ
พิธีอะไรหรือเปล่าเนี่ยว้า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 ย help help me help help help
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ นานา
จู่ๆก็ตายเอ้าแล้วหลุมศพเมื่อกี้หาย
โอ้ยนานา
หลุมศพหายทุกคน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตายเฉย
นานามานี่นานากิฟ 4RC
อ๋อนี่ไงชิบหายไม่เอา
เฮ้ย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 
ใครก็ได้จัดการในตัวนี้มันจะด
มันคือตัวอะไรวะทุกคน
ีหมูป่าไม่เอานะ
มา
นี่ทุกคนหลุมศพบอเหมือนจะใช่เลย
พร้อมให้นานาเจอนะครับ
ต้องมีอะไรด้านใต้นี้จริงด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
ว้ายปิด <laughs> ไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวอุดดิ
ทุกคน
ทุกคนเดี๋ยวผมทำเสียงตรงนี้
อยู่แล้วปะ
เห็นป่ะเห็นป่ะนี่ครับทุกคนเราจะกระโดดไปให้นานาเห็นครับมาทุกคน
อุ้ย เอ้ย
เฮ้ย3
อะไรอ่ะ
2 1ฮึบแง้ว
อุ้ย อุ้ย
ทุกคนผี
อุ้ยเป็นหลุมด้วย
อะผีพุ่งมาจากศพเอ้ยลงศพฮึบ
เอ๊ะ
Surprise, motherfucker.
ฮึบ
What the fuck
มันตกใจขนาดนั้นเลยเหรอฮึบ
ไม่อยู่แล้วอยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้แหละ
ฮึบ สวัสดีครับ
ออกไปทุกคน
เราก็อยู่ด้วยกันจะสิ ทุกครับดู
โอเค
เอ้า
โอเค
เฮ้ย
อย่า
มองหน้าสิครับมองเข้าไป
อุ้ยอะไรอ่ะ
มองเข้าไปสิ มันก็เจอกันนะนานาไปแล้ว
ตีมันไม่ได้ด้วย
มาแล้วครับทุกคนเอ้ยเช้าแล้วเหรอ
อุ้ย ว้าย
ฮึบ
มาจากไหนเนี่ยวิ่งวิ่งเร็ว
อุ้ยตอนเช้าครับทุกคน
วิ่ง
ผีต้องหนีตอนเช้าหรือเปล่าโอ้โห
รัน รัน
นานาวิ่งไปนะครับตอนนี้
รันด่วนๆ
เฮ้ยจะรันไปไหนเนี่ยเฮ้ย
ไม่เอาแล้ว โอ้ยเนี่ยมอดอะไรวะเนี่ยทุกคนว้ายมันวิ่งตามมา
ผีตาม ผีตาม
มันวิ่งตามมา
เซต 18,000
ทุกคนมอดอะไรวะเนี่ยทำไมเวลากดแบบอุ๊ยหมู่บ้านNPC
เฮ้ยนานาอยู่ไหน
ต้องไปอยู่ที่นั่นนะคะทุกคนน่าจะปลอดภัยนะหวังว่าจะไม่เจอตัวอะไรน่ากลัว
เฮ้ยเอาบ้างผมว่า NPC โอ้โหไม่เจอตัวอะไรน่ากลัวเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมจะปิดเปิดประตูบ้านเรียกนะครับบ้านหลังนี้กันนานาจะเข้าบ้านหลังนี้กัน
โอเคเอาละ อ๋อในหมู่บ้านมีคนตั้งเยอะไม่เจออะไรน่ากลัวหรอกเนาะ
มานี่เลย นี่เห็นหลังนี้ไหมเห็นเปล่า <laughs> มองอะไรอ่ะ
What the fuck
<laughs> น่าจะเห็นนะครับ
ทำไมประตูเป็นอย่างนั้นทำไมมันเปิดปิดเองได้
มานี่เร็วนานา
คืออะไร
เข้ามาสิ
ทำไมไม่เห็นแล้วกันนะคะบ้านหลังนั้น
เอ้า
โอเค
โอ้โห
เรามาที่ตรงนี้ดีกว่าคุณลุง NPC
เอ้า
ขอนอน save แล้วกันนะฮะ
มาฮะ เฮ้ย
ไปกันต่อว้าย
เฮ้ย
เอ้า NPC ตีได้ด้วย
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ NPC ละเนี่ย
เฮ้ยมองไม่เห็นหรอ
โดนมันเล่นอีกแล้วปะเนี่ย
นานามองไม่เห็นผี
นี่อะไรไอรอนโกเลม
ทุกคนเดี๋ยวผมต้องเรียก
ปกป้องเราด้วยได้ไหม
หลังนี้หลังนี้เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ปกป้อง ไม่เอาแล้ว
ไม่เข้ามาโอ้โห
ตามมันทุกที่เลยเหรอเนี่ย
มานี่ครับมานี่ผมอยู่นี่ครับ
เราเพียงแค่เฮ้ย
เฮ้ย
มาจากไหนเดี๋ยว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 
โอ้ยอยู่ด้านบนนอนแล้วนานาไม่เห็นเลยเหรออ่ะเข้าไปเข้าไป
ไม่อยู่อะโอเค
เดี๋ยวผมจะอยู่ด้านหลังนะครับ
ถ้าตามหนังผี ว้าย
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยน่ากลัวไหมน่ากลัวเฮ้ยทำไม
นอน โอยาสุมินะไซ
ไป
โอยาสุมิ
ฮะเฮ้ย
<laughs> ทุกคน วิญญาณตามติด
เมื่อ โอ้โห
ไปแล้วเด้อใครก็ได้ช่วยด้วย
เอาสิ ใครก็ได้ช่วยด้วย
หลังนี้ก็ได้เฮ้ยนี่มันบ้านหลังแรกที่มันแบบมีผีสิงนี่ว่า
ใช่เอ้ยฮะขอฟรี
หลับ ฟี่
ขอฟรี
เฮ้ยอะไรอะทำไมไม่เห็นได้ไหมเดี๋ยวมันก็น่าจะเช้าเองนะคะทุกคน
เฮ้ย โอเคน่าจะเช้าเองเดี๋ยวทุกคน
รออีกสัก10 วิเฮ้ยทำไมไม่เห็น9
ปึ๊บนี่มืดมืดด้วยมืดด้วยครับทุกคน
8 7
ผมจะทำให้ห้องบ้านหลังนี้ปิดตายนี่
6 5
จะนับเลข
2
นับเลขเข้าไป
ทำไมมันไม่มืดสักทีไม่ดิทำไมมันไม่เช้าวะ
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยอยู่นี่
เอ้าว้าย
เฮ้ย สวัสดีครับเคอรี่มาส่ง
ไม่จริง อย่าบอกนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงนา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 
โอ้ โอ้โห
นานาอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวตอนจบจะพีกันนี่คุณครับ
ใครก็ได้ช่วยด้วย
เคอรี่มาส่ง
ช่วยด้วย
มาส่ง
ออกไม่ได้แล้ว
แป๊บนึงนะมาส่งครับ
ทุกคน ทุกคน
คุณสั่งของไว้
ทำอะไร
หนีผมทำไมตลอดเวลาเลย
ทุกคน มองไม่เห็นใช่ไหม
อ่ะเอาไป เอาไป
<laughs> มีสมุดเหรอ
นานาหนีผมตลอดเลย
เคอรี่มาส่งครับคุณสั่งของไว้หนีผมทำไมตลอดเวลาเลย
คือนานาสั่งของไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวนี้เคอรี่มีธีมนี้แล้วเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อธีมฮาโลวีน
ใช่ นี่อ่ะ
โอ้โห
คือนานาสั่งไก่มาเนี่ยทีหลังก็ไม่ต้องหนีเลยนะทีหลังก็ไม่ต้องหนี
The fuck ไก่
ทีหลังอย่า
ไม่ได้สั่งนะคะไม่ได้สั่งไก่ไว้
ไก่เป็นของแถมนี่
เอ้า
ทีหลังก็อย่าหนีพนักงานโอ้โห
ทีหลังอย่างนี้พนักงานนะครับไก่เป็นของแถมไหนของจริงไหนของที่เราสั่ง
สั่งอะไร
อะไรไว้จำไม่ได้อะทุกคน
อันนี้ครับสั่งเพชรครับ
ว่าแต่พนักงานโอ้
ตอนจบให้พี่พีไปก่อนนะครับทุกคน
โอ้โห
ไปนะครับไปออกมาครับเชิญไม่ได้สั่งเหรอ
ทุกคน จู่ๆก็ได้เพชรฟรีมา64ก้อนเราไม่ได้สั่งไว้ทุกคนนะอย่าไปบอกใครล่ะ
ไม่ได้สั่งเหรอ ไม่ได้สั่งเหรอโลภครับนานาไม่ได้สั่งเหรอครับอุ้ย
บินได้ด้วยเหรอคะ หายไปเร็ว
แย่แล้วมันพีกว่านานาพีกว่า ปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยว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 อันนี้ก็ของแถมปะเนี่ยอันนี้ก็ของแถมเหรอคะ
เมื่อกี้คือพนักงานตัวปลอม เมื่อกี้
เดี๋ยวคุณพนักงานเคอรี่กลับมาก่อน
คือตัวปลอมจ้า
เอ้ามีของแถมด้วยเหรออันนี้ไม่เอานะไม่เป็นไร
นี่ไว้ครั้ง
เมื่อกี้คือตัวปลอมเอ้า
<laughs> อันนี้คือผีจริง
สตีฟพิมพ์ด้วย
นี่คือผีจริง โอเคครับ
ทุกคน
โอเคครับเราจะทำให้ตกใจจริงๆมาสิฮ่า
คน
พี่จ้า พี่จ้า
ใครก็ได้ใครก็ได้ help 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 ไปไป
<laughs> เฮ้ยโอ้โหโอเคครับเฮ้ยตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ตกใจจริง
เอาตกใจจริงด้วย
ไม่เอาแล้วได้ไหม คุณลุงเคอรี่ไม่เล่นแล้ว
อ่าฮะไม่ได้
ไม่เอาแล้วไม่ตลก
อ่าฮะ
ไม่ตลกแล้วคุณลุง
เฮ้ย คุณลุง
ลุงเคอรี่ไม่เอาแล้ว
โอ้โหผีมือผีกำลังตามไล่ล่าคุณ
ไปแล้วเด้อ
นานาจะรอดไหมครับถ้านานาวิ่งหนีอย่างนี้ไปเรื่อยๆ bye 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 นานา เฮ้ยฝา <laughs> ไม่ได้
ฝา อะไร
จะพิมพ์ฝา
ฝาอะไร
<laughs> จะพิมพ์ทับคิว
ฝาชี
ไป
เอ้า
<laughs> ฝาชี้ไม่เกี่ยว <laughs> พิมพ์ฝาผมลืมเปลี่ยนภาษาทุกคน
ชิบหาย เราเซฟบ้านหลังนี้ไว้ด้วยไง
ลืมเปลี่ยนภาษามาปรับใช้กลับไปจบ
ฝาชีฝีชา
คลิปด้วยกันนะอันนั้นเราปิดคลิป
แล้วก็เช้าเองเขาว่าตอนเช้าจะไม่มีผีเว้ย
อ่าฮะเดี๋ยวทุกคน
โอเค
นั้นปิดคลิปเลยนะ
งั้นก็สบายใจได้แล้วทุกคนคงจะไม่มีแล้ว
ปิดคลิปนะ อ่าฮะ
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะแอบอยู่ด้านหลังนะครับนานๆน่าจะกด
น่าจะ
F5 ปิดคลิปนะครับทุกคน
ไม่มีแล้ว ใช่ไหมวะ
เอ้าเฮ้ยไม่มีอะไรปิดคลิปเลยมาครับ
ใช่แหละ งั้นหนีแล้วนะหนีแล้วเด้อไปแล้วนะ
อือฮึ โอเคครับ
มารีบปิดดีกว่าทุกคน
ครับ
โอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์
ครั้งหน้าอยากให้ผมแก้แค้นด้วยอะไรทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะครับทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆเลยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้เนี่ยกดไลค์เยอะๆเลยนะทุกคนโอเค
กดแชร์กด Subscribe ให้ จะ อ๋อ ตกใจหมดทำไมกระดาษอยู่ตรงนี้อ๋อเราตายนี่หว่า
บายบุย
บาบุย
นี่โอเคครับบายบุย